วันพรุ่งนี้ตรุษจีนครับท่านผู้ชมฮะชวนทุกท่านไปล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมมงคลชีวิตที่นนทบุรีกันเลยนะฮะวันนี้พูดคุยกับคุณสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับนายก
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีคุณโอครับคุณเป้ครับ
ท่านนายกค่ะ
พรุ่งนี้ออกเรือ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
กี่โมงคะ
ตั้งแต่ประมาณ6 โมงเช้าครับ
อืม
6 โมงเช้านี่ลำแรกก็ไปเลยฮะ
ถ้าคนพร้อมออกเลย
โอ้แล้วก็ถ้าพูดถึงปีนี้ก็คือเริ่มที่จะล่องเรือกันวันพรุ่งนี้เลยใช่ไหมฮะนายกฮะ
อืม
ใช่ครับเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้วันที่
ครับคือตั้งใจว่าจะรับตรุษจีนอยู่ละ
22 มกราคม ครับ ตั้งใจเสริมมงคลชีวิตเพราะตรุษจีนเนี่ยเราจะได้ล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อเป็นมงคลชีวิตมีด้วยกัน4
อืม
อาทิตย์ วันอาทิต
จัดทุกวันอาทิตย์
ย์ที่ 22 มกราอาทิตย์
ค่ะ
ครับ
ที่ 29แล้วก็อาทิตย์ที่ 5 กุมภาอาทิตย์ที่ 12 กุมภาครับ
ค่ะมีความเป็นมายังไงคะถึงได้มาจัดการล่องเรือกัน
อืม
ครับในการล่องเรือเนี่ยนะครับ ทาง เทศบาลนครนนทบุรีร่วมกับจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะครับในการที่จะให้รู้ถึงวิถีน้ำวิถีนนท์นะครับ
อืม
ของคนกรุงเทพที่หรือคนทั่วไปจะได้มารู้ว่าคนนนทบุรีมีวิถีชีวิตอย่างไร
ครับ
แล้วมี
อืม
วัดมีโบราณสถานต่างๆนะครับซึ่งนนทบุรีนั้นมีความอายุเก่าแก่มาถึง
ค่ะ
474 ปีแล้วปัจจุบันนี้
โอ
โอ
แก่
้
้
เก่ากรุงเทพมหานคร200 กว่าปี
ค่ะ
ครับรูทที่เราจะไปเห็นว่าจริงๆก็ไม่ใช่แค่ไหว้พระไหว้เจ้าอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่เหมือนแบบเราเที่ยววิถีชุมชน
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยใช้เรือค่อยๆล่องไปตามจุดต่างๆ
ใช่ครับ
อืม
ในส่วนนี้นะครับเริ่มแรกเราจะมา ลงทะเบียนกันนะครับ
อืม
ที่ ท่าน้ำนนทบุรี
ครับ
หรือทางออนไลน์ก็ได้ทางออนไลน์ตอนนี้เต็มแล้ว
อ๋อ อ๋ออะไรเต็มทุกสัปดาห์เลยฮะ
อืม
สัปดาห์แรกเนี่ยเต็มละ 500
อ๋อ
ค่ะ
คน
โอเค
นะครับแต่ตอนนี้ก็ walk in มาได้
ค่ะ
นะครับทุกคนเนี่ยมา6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าได้ไปทุกคน
อืม
นะครับ
ท่านนายกประกาศเลยได้ไปทุกคน
ได้ไปทุกคนที่ walk in มาได้ไปทุกคนรับรองได้ไม่มี
โอเค
ค่ะ
ตกค้าง
โอเค
ค่ะ
นะครับทุกครั้งที่มาเนี่ยมี 3,000 กว่าคนแต่ไม่มีใครไม่ได้ไป
โอ้โหต้องใช้เรือกี่ลำฮะขอโทษฮะ
20 กว่าลำครับ
เป็นรอบๆใช่ไหมคะ
เป็นรอบๆเป็นรอบๆครับ
อืม
เรือลำหนึ่งจุคนได้100
อืม
กว่าคน
โอ้โหเรือใหญ่ฮะ
เรือใหญ่ครับ
อ๋อ
เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ปลอดภัยไหมบางคนกลัวเรื่องน้ำ
ปลอดภัยครับมีเจ้าหน้าที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยงานเทศกิจคอยดูตามโป๊ะต่างๆตามท่าต่างๆให้ความสะดวกในการที่จะ
อืม
ผู้สูงอายุจะขึ้นเรือลงเรือต่างๆ
ค่ะ
อืม
นะครับในส่วนนี้ไม่ต้องกลัวครับ
คือเป็นการบูรณาการร่วมกันในหลายๆหน่วยงานใช่ไหมคะ
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อืมครับแล้วเส้นทางที่เราจะไปเราไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างอะฮะ
เริ่มแรกเนี่ยครับเราลงทะเบียนที่บริเวณหอนาฬิกาท่าน้ำนนท์นะ
โอเคฮะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปที่ ศาลเจ้าแม่ทับทิม
ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยนะครับ ซึ่งพี่น้อง ชาวประมง แต่โบราณเนี่ย
ครับ
นะครับเขานับถือศาลเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่า
อืม
เวลาจะออกเดินเรือไปหาปลาต่างๆ หรือทำการประมงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะต้องไปไหว้ซินป่วยเดียวนะครับ
อืม
ถือว่าเป็นเจ้าแม่ทางน้ำที่จะต้องดูแล
ค่ะ
อืม
คุ้มครองให้ความปลอดภัยในส่วนนี้นะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก็สร้างมาร่วมๆ100 ปีแล้วของนนทบุรีอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเสร็จจาก
ครับ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็จะมาที่ศูนย์เรียนรู้ของนนทบุรีศูนย์เรียนรู้เนี่ยอยู่ตรงหอใกล้ๆกับหอนาฬิกา
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะบอกถึงความเป็นมาของนนทบุรีทั้งหมดนะครับ
ครับ
เสร็จนั้นก็จะลงเรือทีนี้ล่องเรือไป
อ๋อตอนแรกเรายังไม่ได้ล่องเรือ
ยังไม่ได้ลง
อ๋อโอเค
เดินเท้าไปนิดเดียวนะครับระยะ
อ๋อ
โอเคครับ
ค่ะ
ทางประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ
มีมัคคุเทศก์นำ
มีมัคคุเทศก์น้อยนะครับ
ค่ะ
มีมัคคุเทศก์น้อยเนี่ยตามโรงเรียนต่างๆจะบอกตามจุดต่าง
โอ้ดีดีครับ
อืม
ๆนะครับทั้ง9วัดแล้วก็ทั้งหมด11 จุดอีก 2
ค่ะ
อืม
แห่งนะครับ
ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอเสร็จทุกอย่างก็จะลงเรือละ
อืม
ลงเรือก็จะไปจุดแรกไปที่วัดเขมาภิรัตรามวัดเขมาภิรัตรามเนี่ยเป็นวัด สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น
อืม
นะครับ ซึ่งวัดเขมาเนี่ยจะมีพระมหาเจดีย์ใหญ่
ครับ
แล้วก็เป็นวัดหลวงนะครับแล้วก็เป็นวัดที่กฐินพระราชทานต้องมาทอดที่นี่ทุกปี
อืม
นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับวัดเขมาภิรัตรามเนี่ยมันยังมีพระอสีติมหาสาวก ซึ่งในประเทศไทยยังมีอยู่2วัดมีที่วัดเขมาภิรัตรามเนี่ยนะครับ80 รูปนะครับพระอสีติมหาสาวกในพระอุโบสถกับ วัดสุทัศน์
อืม
นะครับเสร็จจากวัดเขมาเนี่ยท่านก็จะล่องเรือย้อนกลับไปลงไปทางทิศเหนือ ไปที่บริเวณ ศาลหลักเมืองเดิม
ครับ
ศาลหลักเมืองเดิมก่อนที่จะมาตั้งเมืองนนทบุรีเนี่ย ศาลหลักเมืองเดิมก็อยู่ที่เขาเรียกว่าวัดบ้านตลาดขวัญนะครับตรงนั้นก็300 กว่าปีแล้ว
อืม
นะครับ อันนี้เป็นศาลหลักเมืองเดิมเสร็จแล้วก็จะเข้าคลองอ้อม เข้าคลองแม่น้ำอ้อมนะครับ แม่น้ำอ้อมนี่คือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม
อื
ค่ะ
จะ
ม
ผ่านออกมาที่คลองบางกอกน้อยได้นะครับ
อืม
ไปที่วัดตะโนดวัดตะโนดจะมีตลาดน้ำอยู่
โอ้แล้วเราได้เที่ยวที่ตลาดน้ำด้วย
วัด ตลาดน้ำด้วย
โอ
โอ๊ยดีจังเลย
ครั้บ เสร็จจากวัดตะโนดก็จะไปที่วัดบางละหง
ค่ะ
วัดบางละหงเนี่ยเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีเกจิอาจารย์ที่มีชื่อ คือหลวงปู่เหรียญนะครับที่มีชื่อนะครับก็จะไปกราบนมัสการท่านตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยก็จะออกจาก คลองอ้อมมา
อืม
ไปที่ วัดไซมาใต้ วัดไซมาใต้เนี่ยนะครับ จะมี หลวงพ่อใหญ่อยู่ในพระวิหารนะครับหลวงพ่อใหญ่เนี่ยมีความเก่าแก่มาก
อืม
มีคนนับถือมากอายุประมาณ700 กว่าปี นะครับเสร็จจาก วัดไซมาใต้ ท่านก็จะข้ามไปที่วัดแคนอก วัดแคนอกเนี่ยก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดประวัติศาสตร์ ที่ พลเอกพหลพลพระยาเสนาที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง
อืม
ในปีพ.ศ.
ครับ
2475 คณะราษฎรมาสาบานตนกันที่โบสถ์วัดแค
โอ
อืม้
มาสาบานตนกันเสร็จเรียบร้อยนะครับว่าจะทำการปฏิวัติ
อืม
เปลี่ยนแปลงการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองเสร็จเรียบร้อยปฏิวัติเสร็จนะครับก็สร้างหอระฆังไว้เป็นที่ระลึก
ครับ โอ
อัน้นี้เป็นวัดประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยถ้าก็จะล่องเรือจากวัดแคเนี่ย ก็จะผ่านไปที่ วัดตำหนักใต้
อืม
แต่ไม่ได้แวะที่วัดตำหนักใต้วัดตำหนักใต้เป็นอีกวัดหนึ่งที่ พระเจ้ากรุงธนบุรีนำพระแก้วมรกตมา ที่ บางธรณีหรือวัดตำหนักใต้เนี่ย
ครับ
แล้วก็มาอัญเชิญทางเรือเนี่ยมาที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามปัจจุบันเนี่ย
โอ้โฮ
ครับอันนี้เป็นวัดประวัติศาสตร์เสร็จผ่านจากนั้นนะครับ ตรงนั้นจะเรียกว่าสนามบินน้ำ
ค่ะ
ที่เขาเรียกสนามบินน้ำเพราะว่าสมัยสงครามโลก
เออ
ครั้งที่สองนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเครื่องบินน้ำของญี่ปุ่นเนี่ยที่มีทุ่นอยู่สองทุ่นสำหรับขึ้นลงทางน้ำนะครับ
อืมๆครับ
ก็จะใช้ ตรงนั้นเป็นสนามขึ้นลงของเครื่องบินน้ำก็จะมีหอบังคับการนะครับตอนนี้หอบังคับการนี้ก็ยังอยู่
โอ้ยังมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้งานแล้วใช่ไหม
อันเป็นอยู่ไม่ได้ใช้งานแล้วทางกรมพลาธิการทหารบกก็จะทำเป็น นวดแผนไทยของแม่บ้าน
อ๋
อื
นะครับ
อ
ม
<coughs> เสร็จจาก ผ่านไปทาง ไปทางนี้ก็จะไปที่ พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์นี่ก็จะเป็นประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่ง นะครับที่สมัยจอมพลสิทธรัตน์นั้นนะครับได้ ก่อการปฏิวัติแล้วก็ เวนคืนที่ดินตรง ตำบลบางตลาด ซึ่งมีวัดอยู่สองวัดเป็นวัดหน้าโบสถ์กับวัดเชิงท่า
อืม
ทำให้สองวัดเนี่ยเป็นวัดร้าง
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างวัดชลประทานรังสฤษดิ์ใช้ให้
อืม
แต่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์เนี่ยนะครับวัดหน้าโบสถ์เนี่ย มีหลวงปู่เริ่มเกจิอาจารย์ที่มีชื่อ
อืม
นะครับเมื่อก่อนได้อยู่ในเขตพระราชฐาน นี่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเนี่ยก็ส่งให้ย้ายออกมาที่รวมกับ วัดเชิงท่า
อืม
เพราะว่าเป็นการไม่สะดวกที่พี่น้องประชาชนจะไปกราบสักการะเทศบาลก็เลยย้ายโบสถ์ทั้งโบสถ์เลยนะครับและมีหลวงพ่อโตนะครับหลวงปู่เริ่มเนี่ยเป็นพระที่มีวิชาอาคมเก่งทางด้านเสือไสยศาสตร์คู่กับสมเด็จพระยาโต
อืม
เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ยัดวัดสายไหมด้วย
อืม
นะครับ
อืม
เสร็จจากที่พุทธสถานเชิงท่าหน้าโบสถ์ท่านไปกราบสักการะ ที่หลวงปู่เริ่มแล้วก็หลวงพ่อเสือเสร็จท่านก็จะเข้าไปที่วัดฉิมพีเขาได้เข้าที่เกาะเกร็ดละ
อ๋อเกาะเกร็ดด้วย
ค่ะ
เข้าไปที่เกาะเกร็ดเนี่ยไปที่เกาะเกร็ดจะไปวัดฉิมพีแล้วก็เดินทางเท้าเนี่ยจากวัดฉิมพีเนี่ยตลอดเส้นทางนะครับตลอดเส้นทางจะผ่านไปที่วัด ปรมัยยิกาวาส วัดปรมัยยิกาวาสเนี่ยนะครับก็เห็นว่าที่มีเจดีย์เอียงริมน้ำตลอดข้างทางนั้นนะครับเขาจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ขายแล้วก็มีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆอยู่นะครับเสร็จเรียบร้อยถ้าท่านผ่านจากตรงนี้เสร็จก็จะผ่านไปที่
อืม เออๆๆ ครับ
วัดไผ่ล้อม
อืม
ก็จะไปลงเรือที่นั่น แล้วก็เดินทางกลับมาครบรูปพอดีนะครับก็เท่ากับได้ไปเที่ยว9วัด
ครับ
นะครับแล้วก็อีก2สถานที่คือ
ค่ะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิมกับที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เท่ากับ9วัดกับอีก2โบราณสถานนะครับเป็น11แห่งในส่วนนี้
ค่ะ
ครับ
รูปนี้นะครับทั้งหมดจะเดินทางตั้งแต่เช้าถ้าท่านออก6 โมงเช้า
เออ
ก็จะกลับมาถึงนนทบุรีอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ครบรอบก็ประมาณบ่ายโมง
อื
โอ้โฮ
ม
7 ชั่วโมงครับ
ครึ่งวันเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งวันแล้วในส่วนนี้นะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่า ตลอดข้างทาง
อืม
นะครับพี่น้องประชาชนที่มีร้านค้าต่างๆนะครับ ออกมา มีจำหน่ายสินค้าราคาถูกหรืออาหารการกินต่างๆเนี่ยทางสาธารณสุขของเทศบาลเนี่ยได้เป็นตรวจสอบคุณภาพอาหาร
อืม
ไปให้ความรู้ต่างๆเรียกว่า อาหารสะอาดรสชาติอร่อย
อ
อืม
Clean Food Good Taste นะครับ
า
ค่ะ
นอกจากนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่าการล่องเรือไหว้พระเสริมสิริมงคลชีวิตครั้งนี้นะครับเราจัดเนี่ยให้ฟรีตลอดงานท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับการล่องเรือแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลความปลอดภัยตลอดงาน
โอ้โฮดีมากเลย
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนท่านลงเรือตอนท่านจะขึ้นเรือนะครับแล้วก็จะมีมัคคุเทศก์น้อย
อืม ครับ
มัคคุเทศก์น้อยอย่างนักเรียนต่างๆนี่ก็จะมีความรู้จากพื้นที่ต่างๆว่า
อืม
วัดนี้มีอะไรสำคัญมีอะไรสำคัญจะเป็นเด็กนักเรียนที่จะให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ โอ้โฮดีมาก
ให้ได้รู้สิ่งต่างๆนะครับ จุดตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า เทศบาลเองเนี่ยพยายามที่จะให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มาล่องเรือไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมมงคลชีวิต
อืม
เพราะว่าปี 2566 เนี่ยนะครับก็จะเราจะเป็นปีที่เราจะต้องมา ดำรงชีวิตเพื่อ ความเจริญก้าวหน้านะครับ
ใช่
ในส่วนนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีโครงการแชะแอนแชร์นะครับ
อืม
พร้อมติดแฮชแท็กวิถีน้ำวิถีนนท์นะครับถ้าถ่ายรูปในจุดที่ท่านไป check in ไว้นะครับแล้วก็ส่งไปในติด
แฮชแท็ก
แฮชแท็กไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีรางวัลให้กับทุกจุดในส่วนนี้จะมีการจับฉลากรางวัลให้ด้
อื
โอ
วย
ม
ในส่วนนี้นะค้รับ
ค่ะ
ก็ถือว่าปีนี้นะครับที่พวกเราจะได้เสริมมงคลชีวิตในการล่องเรือไหว้พระไหว้เจ้าเสริมสิริมงคลชีวิตนะครับเพื่อที่จะให้เราพวกเรานั้นมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าปลอดภัยจากไข้หวัดโควิด
อืม
-19 โดยทั่วกันครับ
ครับนี่นะฮะถ้าสนใจสอบถามวันพรุ่งนี้ออกเรือคือออนไลน์สำหรับวันพรุ่งนี้อาทิตย์ที่22มกราคมออนไลน์นี่เต็มแล้ว
ค่ะ
เต็มแล้วครับ
แต่อาทิตย์ที่29ยังไม่เต็ม
ยังออนไลน์
ยังไม่เต็ม
ค่ะ
ได้
ยัง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้าจะ
ออนไลน์
walk in
<coughs> walk in ได้ตลอดถึงตั้งแต่6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้า
ค่ะ
เออ
รับรองได้ไปทุกคน
อย่าช้ากว่า9โมงเช้า
ครับผม
อย่าสายกว่า9โมงเช้านะฮะ
ครับ
ค่ะ
โทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมเบอร์นี้นะฮะท่านนายกฮะ
ครับ
500
025890500 ต่อ
ค่ะ
อา
2124นะครับพร้อมกันนะครับ 890 500 ต่อ 2124 นะครับ
ครับ
รับรองครับเที่ยว วิถีน้ำวิถีนนท์นะครับกับเทศบาลนครนนทบุรีฟรีตลอดงานต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธกส.นะครับ
อืม
ค่ะ
โตโยต้า อีซูซุนะครับแล้วก็บริษัท ทาง ราชนะครับ
ค่ะ
ราชบริษัทราชบุรีนะครับทางส่วนนี้นะครับการไฟฟ้าก็ต้องขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุนการ
อ๋อ
ล่องเรือไหว้พระเสริมมงคลชีวิตให้กับชาวนนทบุรีและพี่น้องที่จะร่วมงานในวันนี้ทุกท่านครับ
ครับผมเอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะท่านสมนึกธนเดชากุลครับขอบพระคุณ
ค่ะ
คุณ
ขอบคุณค่
ครับ
เป้ครับคุณโอครับสวัสดีครับ
ะ ท่านผู้ชมคะสำหรับเสาร์นี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ